สวัสดีค่ะ วันเสาร์ในวันหยุดวันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้มีการกักตัวเองกันบ้างหรือเปล่าคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อหรือผู้ติดเชื้อเอง ตัวเราเองที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยก็สามารถที่จะกักตัวเองได้นะคะ ออกข้างนอกเมื่อยามจำเป็น แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนตระหนกตกใจกลัวจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราจิตตกมากเกินไปบางครั้ง เราอาจจะเสพข่าวจากหลายๆที่มากเกินไป ไม่รู้ว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะคะ ดูแล้วฟังจนทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นอันทำอะไร คิดกลัวนั่นกลัวนี่ไปหมด เอาเป็นว่าเราปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำดูแลตัวเองให้ดีก็พอนะคะ โรคนี้ก็ใช่ว่าจะติดกันง่ายเกินไปนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแค่เดินผ่านหายใจผ่านกันก็ติดแล้ว มันไม่ขนาดนั้นนะคะ จะติดต่อกันได้ก็ต้องมาจากสารคัดหลั่งหรือละอองฝอยที่เกิดจากการไอการจาม น้ำมูกน้ำลายของผู้ที่ติดเชื้อนะคะ หากเราสูดดมพวกละอองฝอยที่เกิดจากการไอการจาม หรือน้ำมูกน้ำลายของคนที่ติดเชื้อทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้ ดังนั้นเราก็สามารถป้องกันจากสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยการใส่หน้ากากหากเราจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่มีแอลกอฮอล์จริงๆมันหายาก เราก็ใช้สบู่ล้างมือขัดทุกซอกทุกมุมไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่อยากจะทราบสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 การรักษาการป้องกันเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ สามารถที่จะเข้าไปฟังในช่องของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ แอดติดตามตลอด ท่านก็จะแนะนำแล้วก็พูดให้เราไม่ตื่นตระหนกมากเกินไปนะคะ ก็คือช่องของดร. V Channel นะคะ แอดจะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป สามารถที่จะเข้าไปติดตามคุณหมอท่านนี้ได้นะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน เราจะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้แอดก็มีนิยายเรื่องใหม่ มาให้ทุกคนฟังแก้เครียดกันนะคะ ก็คือเรื่องรักชุลมุน เดี๋ยวเราไปลองฟังตอนที่1กันดูเลยค่ะ ไหนล่ะ คนไหน เสียงถามนั้นดังมาจากหลังพุ่มไม้ข้างสนามเทนนิส ก็คนนั้นไงที่คาดผ้าสีน้ำเงินนั่น โอ้โห หน้าตาดีนะเนี่ย เสียงน้องชายคนเล็กพูดขึ้น ไม่ใช่แค่ดีอย่างนี้ต้องเรียกว่าหล่อระเบิด แน่ใจนะว่านายคนนั้นชื่อพิวัตร พี่สาวคนโตถามเพื่อความแน่ใจ ก็ถามเข้ามาแล้ว ชัวร์ไม่ผิดตัว ซีน้องสาวคนที่3พูดอย่างมั่นใจ ตัวโตจัง จะไหวหรือเปล่าพี่ เจ้าน้องชายคนเล็กถามผู้เป็นพี่อย่างไม่แน่ใจนัก ไหวไม่ไหวก็ต้องเอาไปให้ได้ พี่สาวตอบและจ้องหน้าคนถามเขม็ง ใช่ไหม ระดินดาหรือพี่เอของน้องๆ พี่สาวคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมด4คน หันไปถามน้องสาว ใช่ใช่ ซีพยักหน้ารับ ผู้เป็นพี่มองตามร่างสูงไหล่กว้าง ในเครื่องแต่งกายทะมัดทะแมงกางเกงขายาว เสื้อยืดสีน้ำเงินสลับขาว ที่เดินตรงไปยังขอบสนาม พลางยกผ้าขึ้นซับเหงื่อ ตอนนี้สายตาของทั้งสามคู่จ้องกันเป็นตาเดียว แล้วกระพริบตาปริบๆอย่างอยากรู้อยากเห็น นั่นผู้หญิงรายใหม่ของเขาหรือไง ไม่ยังใช่คนเมื่อวานแฮะ เอพี่สาวคนโตของน้องๆ มองตามแล้วขมวดคิ้วหมุ่น ที่เห็นเมื่อวานผมยาวนะ ผิวคล้ำด้วย คนนี้ดูขาวจั๊วะเชียว คนใหม่มั้ง ซันน้องชายคนเล็กพูดขึ้น เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ เพื่อนที่ไหนจูบกัน ประโยคสุดท้ายจากปากของซัน น้องชายคนเล็ก ซึ่งจ้องตาไม่กระพริบไปยังภาพเบื้องหน้าอย่างไม่ให้คลาดสายตา เขาคงมีผู้หญิงหลายคนนะพี่เอ มิน่า พี่บีเลยอกหัก ซีน้องสาวคนที่สามพูดขึ้น แต่ต่อไปนี้จะไม่หักแล้ว ระดินดาพึมพำแล้วเม้มปากแน่น มองดูภาพตรงหน้าอย่างขุ่นเคือง จนกระทั่งร่างของคนทั้งคู่แยกจากกัน และพากันเดินตรงไปยังอาคารใกล้ๆ ไม่อยากจะอายผีสางเทวดากันมั่ง ซีพึมพำแล้วค้อนขวับตามพี่สาว เขาจะดูได้ยังไงล่ะ ว่าเราแอบดูอยู่ นอกจากพวกเราแล้วไม่มีใครสักคน ซันว่าแล้วยักไหล่หันไปมองพี่สาวคนโต พี่เอแน่ใจหรือว่า ถ้าเราเอาตัวนายคนนี้ไปคืนพี่บีจริงๆ เขาจะไม่ทำให้พี่บีของเราช้ำใจหนักขึ้นไปอีก ถ้าไม่เอาไป จะปล่อยให้พี่บีคลอดลูกไม่มีพ่องั้นเหรอ ซีหันมาถามน้องคนสุดท้องอย่างฉุนเฉียว ซึ่งก็เล่นเอาอีกฝ่ายต้องเงียบปากไปทันที ไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เขาเลยนี่นา ตั้งแต่ออกมาจากบ้านเนี่ย ซันบ่นเมื่อเดินตามกันมายังรถซึ่งจอดรออยู่ใกล้ๆรั้ว มันต้องมีโอกาสบ้างละนา ซีว่าพร้อมกับก้าวขึ้นนั่งด้วยสีหน้าครุ่นคิด หล่อนชำเลืองไปยังพี่สาวคนโต ซึ่งขึ้นนั่งด้านหลังแล้วกอดอกขมวดคิ้วเรียวอย่างกังวลเต็มที่ ทั้งสามนั่งรอกันอยู่ในรถ และคอยฟังการตัดสินใจของพี่สาวคนโตอย่างกระวนกระวาย เราจะคอยเขาไหมพี่ ซีตัดสินใจถามขึ้นหลังจากนั่งรออยู่นาน ต้องคอยสิ รรินดาตอบน้ำเสียงหนักแน่น แล้วต้องคอยถึงเมื่อไหร่ล่ะ ซันถามบ้าง ก็จนกว่าจะได้ตัว เฮ้อ ยังกับมันง่ายนักนี่ ตามมา3 วันไม่เห็นได้เรื่อง พลาดกันซะวัน ไปมุดอยู่ในบริษัทอีกวัน แล้ววันนี้ก็มาเล่นเทนนิส บรรดาน้องๆบ่นกันพึมพำอย่างเบื่อหน่าย พี่ว่าหลังจากเล่นเทนนิสแล้วเขาจะไปไหน ซันถามอย่างอยากรู้ กลับบ้านมั้ง ไม่แน่ เขาอาจจะไปต่อ ซีแทรกขึ้น แล้วไปไหนล่ะ ไม่มีที่ที่เปิดจังหวะให้เราสักที พี่สาวบ่นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด สงสัยว่าเราจะต้องหาจังหวะกันเองซะละมั้ง คำพูดของน้องชายทำให้พี่สาวคนโตเลิกคิ้วสูง เหมือนคิดอะไรได้ และเวลานั้นรถสปอร์ตดำหรูของชายหนุ่มก็แล่นออกมาพอดี นั่นไงพี่เอ เข้าไปนั่นแล้ว ซันบอกพลางชี้นิ้วไปยังรถคันที่แล่นนำหน้า ลงมาพี่ขับเอง รรินดาตบบ่าน้องก่อนจะลงจากหลังรถมาประจำคนขับอย่างรวดเร็ว พี่จะทำอะไรนะ ซีถามอย่างสงสัย ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน หญิงสาวตอบพร้อมกับสตาร์ทรถตามไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ระวังเบาๆหน่อย จะชนเขาเข้า ซันโวยวายเมื่อพี่สาวออกรถราวกับธนู ชนแน่ พี่สาวบอกขณะที่เหยียบคันเร่งตามเก๋งสปอร์ตนั้นไปติดๆ ฮะ เอาจริงเหรอ ซีถามอย่างไม่แน่ใจและกวาดตาไปทั่วซอยที่ค่อนข้างเปลี่ยวนั้นอย่างระแวดระวัง จริง รรินดาตอบแล้วพุ่งรถเข้าชนท้ายก่อนที่เขาจะเลี้ยวพ้นจากทางแยกนั้นไป น้องทั้งสองคนร้องกรีดโวยวายเกือบจะพร้อมกัน ซีซึ่งไม่ทันระวังตัว และตอนนี้ซันเองก็ลงไปกองอยู่กับพื้นรถอย่างทุลักทุเล เร็วเข้า เข้ามาแล้ว รรินดาส่งเสียงเตือนน้อง เมื่อร่างสูงเปิดประตูรถสปอร์ตของตนเองมาด้วยสีหน้าเอาเรื่อง ตายละ มาจริงๆทำไงดีล่ะ ซีถามเสียงหลง มันเป็นโอกาสทองของเราที่จะเอาตัวเข้าไปนะสิ พี่สาวว่าขณะที่ประสานสายตากับคนที่เดินตรงมานิ่งแน่ว ปืนเหรอ ใช้ปืนขู่เขาหรือไงพี่เอ ซีถามทั้งๆที่สั่นไปหมดทั้งตัวด้วยความตื่นเต้น หาอะไรที่มันหนักกว่านั้นสิ ชนิดทุบหัวทีเดียวสลบน่ะ พี่สาวเสนอ ก็อะไรล่ะ ปืนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะ เอ้า งั้นอันนี้ น้องชายชูไม้เบสบอลให้พี่สาวดู ซึ่งเขาหยิบมาจากเบาะหลัง มันหนักเกินไปละมั้ง ซีร้องโวยวาย ก็ตีอย่าให้แรงนักสิ เอสั่งขณะที่ค่อยๆลดกระจกรถของตัวเองลง เมื่ออีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้ๆ ดวงตาสีเข้มที่ก้มลงสบตาในระยะใกล้ทำให้หัวใจของหล่อนกระตุกวาบโดยไม่รู้สาเหตุ หญิงสาวถอนใจยาวพร้อมกับเตือนตัวเองว่าอย่ากังวล มันเป็นสิ่งที่ต้องทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เป็นยังไงบ้างคะ หล่อนถามหน้าตาเฉยขณะที่อีกฝ่ายทำสีหน้าเหมือนจะฉีกหล่อนเป็นชิ้น ถ้าเขาทำได้ เป็นไงบ้างงั้นเหรอ ลงมาดูให้เต็มตาสิคุณ เขาตะโกนใส่หน้าหล่อนเล่นเอาหญิงสาวคอย่น ค่อยๆพูดกันดีๆก็ได้นี่คะ ทำไมต้องโกรธด้วย คุณออกมาดูซิว่าคุณชนผมค่อยๆหรือเปล่า ผมถึงจะต้องพูดค่อยๆกับคุณ ชายหนุ่มชี้นิ้วไปยังท้ายรถที่ยุบเข้าไปพอสมควร ด้วยความโมโหและไม่ทันได้สังเกตเลยว่าหนุ่มน้อยอีกคนที่ออกมาจากประตูอีกด้านนั้นถืออะไรมาด้วย ไหนๆก็ชนไปแล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ หล่อนแกล้งลวนและถามด้วยน้ำเสียงยียวนซะด้วย เล่นเอาอีกฝ่ายแทบเต้น จะทำยังไงนะเหรอ คุณก็ต้องซ่อมให้ผมนะสิ เขาพูดยังไม่ทันขาดคำ ซันก็ฟาดไม้เบสบอลโครมลงมาเต็มหัว ร่างสูงที่ก้มอยู่ถึงกับทรุดลงไปกองอยู่กับพื้นทันที เอเปิดประตูรถพรวดออกไปอย่างรวดเร็ว เร็วเข้า เปิดประตูหลัง หล่อนสั่งน้องชายซึ่งทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วโยนไม้เบสบอลเข้าไปก่อน พร้อมกับหันมาช่วยพี่สาวลากร่างสูงใหญ่นั้นตามเข้าไปอย่างทุลักทุเล โอ๊ย คนอะไรตัวหนักเป็นบ้า ซันโวยเมื่อรับช่วงตัวบนของเขาเข้ามาก่อน สูงเป็นบ้าเลยอีตาคนนี้ ซีบ่นพึมพำ เมื่อรวบขาที่ตึงแน่นไปด้วยมัดกล้ามเนื้อของเขายัดตามเข้ามา นี่ละมั้งที่เขาเรียกว่า Dark Tall and Handsome ซีพูดกับพี่สาวเมื่อเธอเปิดประตูรถเข้ามาเตรียมถอยหลังอีกครั้ง ใช่นะสิ ไอ้พวกสูงๆหล่อๆนี่แหละ ที่มันทำให้พี่สาวพวกเธอช้ำใจ คำพูดที่พาดพิงถึงพี่สาวคนรอง ทำให้ซีและซันหุบปากเงียบไปตามๆกัน ขณะที่เอพารถออกมาจากบริเวณนั้นโดยไม่มีใครเห็น ทั้งหมดพากันผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ซันนั้นนั่งไม่ถนัดเพราะผู้โดยสารพิเศษตัวยาวใหญ่ เกินเบาะหลังอยู่มาก ซันจึงจัดการประคองศีรษะของเขาขึ้นมาวางไว้บนตัก นั่นแกทำอะไรนะซัน ซีหันไปถามน้องชายอย่างไม่พอใจ ก็เห็นอยู่แล้ว ทำไมต้องถาม ซันย้อนพี่สาว ยังไงเขาก็เป็นพี่เขยเรานะ แล้วเป็นพ่อของหลานเราด้วย เนี่ย ตีหัวเขาซะแรง ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะตายไหมเนี่ย ถ้าตายก็หมดปัญหา ถีบทิ้งข้างๆทางนี่แหละ คำตอบของพี่สาวคนโตทำให้ซันกระพริบตาปริบๆ ฟังพี่เอไม่ค่อยจะชอบหน้าเขาเลยแฮะ ก็เขาทิ้งพี่เรานี่นา ทิ้งทั้งๆที่รู้ว่าบีกำลังท้อง ซีแก้ให้ เขาไม่รู้มั้ง ซันยังคงคิดเข้าข้าง พี่บีบอกว่าเขารู้ ซีเถียงต่อ แล้วก็ยังทิ้งด้วย คราวนี้ซันน้องคนเล็กพูดไม่ออก แอบชำเลืองมองพี่สาวคนโตนิดนึง พอเห็นสีหน้าเครียดนัก ก็ไม่อยากพูดต่อ พอก้มลงมองใบหน้าที่อยู่บนตัก ซึ่งมีรอยเลือดซึมไหลมาเป็นทาง ก็ต้องถอนใจ ซันรู้นะว่าทำไมพี่บีถึงยอมเขาขนาดนั้น เพราะดูๆเขาก็หล่อนะพี่ซี ขนาดซันเป็นผู้ชายซันยังว่าเขาหล่อเลย พี่บีคงจะรักเขามากทีเดียว คำพูดของน้องคนสุดท้องทำให้พี่สาวทั้งสองที่ได้ยินต้องพากันถอนใจกันไปตามๆ คำพูดของน้องคนสุดท้องทำให้ทุกคนที่ได้ยินต้องพากันถอนใจไปตามๆกัน ไม่มีใครจะปฏิเสธความคิดเห็นของซันหรอก เพราะต่างรู้แก่ใจทันทีที่เห็นหน้าเขาแล้วทุกคน จบตอนที่ 1